เห็นหรือยัง
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่หมู่บ้านช้างครับ วันนี้ควานแจ็คจะพาจอจอ ทำอะไรทำอะไรอ๋อถ่ายรูปเฉยๆ แจง ทักทายกันหน่อยเร็ว สวัสดีครับก่อน ขอเสียงหน่อยเร็วเสียงก่อนเสียงก่อน เสียงก่อน เสียงก่อนเร็ว ดูหัวเปื้อนอะไรน่ะหัวเปื้อนอะไรอ่ะ
มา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  มา พี่หน้าพี่ ไปถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
เสียงก่อนเร็ว
เสียงหน่อย
เสียงไง
ด้วย
มา
ให้ไปปีนรถแห่ก่อน
จะไปถ่ายรูป จะเอาจุกแจงถ่ายรูปด้วย จะเอาจุกแจงมาเล่นกับรถแห่ นักดนตรีจะกลัวเด้ นี่ก็อยู่กับรถแห่วาริสินครับวันนี้
มากับพ่อเลยพ่อมาแล้ว บอกให้มากับพ่อต้น มาทำงานกับพ่อต้น น้องทำอะไรเหรอ
จับมือแล้วครับจับมือแล้ว
ยังสงสัยบอกไปทางไหนน่ะ รับแขกก่อน รับแขกไหม หรือจะรับแขกมาก่อนไหมนี่ เดี๋ยว
จะไปดึงไฟเขาทำไมน่ะ เอาไปกินโต๊ะจีนดิ <laughs> เอารับแขกดิเอา จะไปรื้อหม้อเขา จะไปรื้อหม้อเขานี่ เอาลองปีนรถแห่ดูดิเอา ไปรับแขกแล้วครับ ไปรับแขกแล้ว เอารับรางวัลแล้ว รับรางวัลแล้ว รับรางวัลแล้ว จุ๊บแจงรับแขกครับ เอ้ย ระวังเตะโต๊ะจีนเขาเด้อ เฮ้ย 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 เก้าอี้เด้อ นี่ก็มี FC รับแขกครับ รับแขก นี่น่าจะเป็นทีมงาน FC นะครับ FC โอ้ อะไรดิ ให้มารับแขก แล้วมาทำอะไรอย่างงี้นี่ FC น่าจะมาจากทางไกลนะ แต่ละที่ สำรวจโต๊ะอาหาร เฮ้ย อย่าไปรื้อหม้อแกงเขาเด้อ
อะไรนะ
จิ๊กซอว์ให้ จิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์
โอ้ย เดี๋ยว
ทางนี้ ทางนี้ค่ะ
เก็บก่อน หนูจะรีบไปไหนนี่มา
ไปไหนนี่ หมุน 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 เอา หมุน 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 เอา
ขอบคุณครับ ให้ยกขาก่อน ยกขาโชว์ก่อน ยกขา มา สับขามา สับขาเร็ว สับยังไง สับ
กวนตีนเลยเอาไว้ รับแขกแล้ว รับแขกเสร็จแล้ว รับแขกเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอตอนรอบเย็นครับ อือ
มามาแล้ว มามา
เอามาให้หมด อะไรนั่นทำไมใหญ่เทะ
มันแก้วครับ
ป๊อด ทำไมลูกใหญ่เทะแจ็ค
ลูกใหญ่ลูกใหญ่ไม่รู้ FC ก็ซื้อมาให้
อ๋อ โอ้โห
ยกมาเร็ว ยกมานี่ก่อนเร็ว มามามาเฮ้ย เอ๊บ มามา
อันนี้ใช่ไหมที่สวน
ใช่
ที่วิ่งเล่นใช่ไหม
ใช่ครับผม นี่แหละครับที่วิ่งเล่นที่
สุด
โอเคปวดไหมปวดไหมเมื่อกี้
ๆอันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับ
ใช่น้ำจิ้ม
เดี๋ยวรอดูตอนเย็นใช่ไหม
ใช่ตอนเย็นครับผม
ตอนเย็นเดี๋ยวจะมีไลฟ์สด อร่อยนะ
อร่อยมากเลย ชอบกินมันแก้วครับ
อืมอันนั้นอะไรนะตัวนั้นนะ
ไง
นู่น
อันนั้นบ่อพลอย ยอดทอง น้องตามีพี่นิ่งหน่อง พี่นิ่งหน่องนี่ครับช้างแห่งานครับอันนี้
แห่เสร็จแล้วบอก
ไม่เขาเป็นช้างแห่งาน
อ๋อช้างแห่
ใช่
ก็นี่ไงที่ไปขี่วันนั้นไง
ใช่ใช่ นี่ฮะ
ต้องผูกครับ
ผูกไว้เพราะว่าช้างตัวผู้
ต้อง
รถวิ่งไปวิ่งมาเยอะ
เยอะ
ไปนะ
โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามชมตอนต่อไปครับตอนเย็นเจอกันแน่นอนกับรถแห่วาริสินแล้วก็ นิ่งหนอง พรุ่งนี้งานแห่ครับพรุ่งนี้ ขบวน ช้างประมาณกี่เชือกพรุ่งนี้
10ขึ้นเลยครับไม่รู้ว่าจะมาเยอะเท่าไหร่
อ๋ออันนี้คือทีมงานเราใช่ไหม
ได้มาแต่แก๊งเรามี
อ๋อโอเค คลิปนี้ก็ bye bye เจอกันคลิปต่อไปครับ อย่าลืมเข้าไปใน เพจ จุ๊บแจง ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ bye bye สวัสดีครับ